เรียบร้อย เขาเปลี่ยนระบบเดี๋ยวนี้คือเอา 400 แทนเงินสด เดี๋ยว ช่วงเสร็จแล้วก็จ่าย แต่นี่เอาเงินสดจ่ายแล้วก็เอาคูปองจ่ายเลย
วันนี้นะครับ 29 ตุลาคม 2568 นะครับ เป็นวันแรกที่ เปิดใช้คนละครึ่งเราก็มากินอาป๋านะฮะอาป๋า นะครับทะเลเผาจอมเทียนพัทยานะครับ มีคนละครึ่งรับคนละครึ่งนะครับนี่ก็มีสารพัดนี่แล้วก็ย่างกุ้ง นะครับ มีทั้งรายการดองมีทั้งกุ้งนะครับนี่กุ้ง นะครับ แล้วก็มีกั้งอะไรต่างๆเนี่ยกั้งแฟนชอบกินกั้ง นะครับก็เอากั้งเนี่ยมานะครับมาย่าง นะครับ แล้วก็ทำพวก น้ำแกงเอากุ้งใส่เข้าไปนะครับ กุ้งใส่เข้าไปน้ำแกงให้ดูน่ากินขึ้น นะครับ ก็เนี่ยตอนนี้ก็ถ่ายกับกั้งนะครับกั้งสดๆนะครับ กุ้งเผาก็ นะครับย่างมาเอามาย่าง นี่ก็มีพวกของดองนะครับแซลมอนดองนะครับ เอากุ้ง มาทำเป็นน้ำแกงนะครับ น้ำแกงนะแล้วก็ต้อง นะกินอยากกินไอติมก็ไปตักไอติมรวมมิตรใส่ นะครับ หน้าที่เป็นท็อปปิ้งที่เป็น นะครับลูกเกดไอ้ลูกชิดนะครับ นะแล้วหรือว่ากินพวก ไอติมมะนาวนะท็อปปิ้งเป็นลูกชิดก็สวยสดงดงามนะครับ อร่อยนะครับ ผมเองเป็นคนชอบกินลูกชิดนะครับ ก็เลยใส่แต่ลูกชิดจริงๆมีให้หลายอย่างให้ใส่นะฮะ นะครับ นี่ก็พวกผักต่างๆนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบผักแบบไหน นะครับ นี่เราก็ เดินไปนะครับ เพื่อจะเป็นทางขวานี่จะเป็นเรื่อง อาหารปรุงสำเร็จนะครับ ที่ทางอาป่าเขาก็เตรียมไว้ให้ นะครับ แล้วก็ดูว่าจะไปเอาอะไรดีนะฮะ นี่วัตถุประสงค์ก็จะไปเนี่ยตามทางก็จะมีของ เยอะแยะมากมายนะครับอยู่ในถาดเนี่ยอะไรแต่ผมกินพวกปลากระพง นะครับ ผมชอบปลากระพงตอนนี้ก็เป็นพวกเนื้อนะครับ เนื้อ นะ นี่ผมกินแต่ปลากระพงครับจัดปลากระพงใส่จานซะแล้วก็ใส่น้ำจิ้ม นะครับ แล้วก็เดินต่อนะครับ เพื่อที่จะไปดูซิว่าตะกี้เดินผ่านมาเนี่ย เห็นมีพวกปูดอง นะครับ ก็จะกลับไปเอาปูดอง นะครับ ปูดองก็น่ากินนะครับ ปูดองที่นี่เป็นนี่ถ้าไปกินที่อื่นนะปูดองนี่แพงนี่เขาจัดใส่จานแล้ว นะครับ เราก็เอาปูดองเนี่ยไป กิน กินหลายอย่างนะทั้งย่างทั้งปูดองทั้งอะไรต่างๆนี่ก็ปลากระพง ปลากระพงทอดกรอบนะครับปลากระพงนี่จะมีราคาแพงนะข้างนอก นะครับ แล้วก็เอาพวก Slurpee ก็มีนะ Slurpee น้ำสับปะรดต่างๆแล้วก็เอามากินกันอยู่นะครับ เทคนิคเราก็คือต้องตักไอติมลูกชิดกินนะครับก่อนเพราะว่า เดี๋ยวพอยิ่งเย็นๆดึกแล้วเนี่ยก็จะมีลูกค้ามาตักไอติมยืนแถวเรียงยาวมาก นี่เป็นกั้งเป็นปู เขาเรียกปูกั้งปูตะกะแตะปูกั้งนะ แล้วก็ปู ลายเสือปูม้าอะไรพวกนั้นนะครับผม นะครับเอามาย่างกินอันนี้ก็เป็นพวกซูชิ ตอนไปเอาตอนนั้นซูชิมันก็เป็นซูชิ หน้าของปลาหมึก กับซูชิไข่กุ้งจริงๆชอบกินซูชิไอ้หน้า ปลา จริงชอบกินซูชิหน้าปลาซาบะแต่ยังไม่มาที่เป็นลำไยนะครับผมนี่ ร้าน อาป๋าทะเลเผาก็รับคนละครึ่งวันนี้ผมก็เตรียมเงินมาเรียบร้อย ใส่เข้าไปในระบบเตรียมมาสำหรับที่จะ มานะครับโดยเฉพาะยิ่งคนละครึ่งเลยเตรียมมาใช้คนละครึ่งนี้แล้วก็เดิน นะครับเดินไปทางซ้ายซ้ายก็จะเป็นพวก นะครับ ขนม นะครับพวกซูชิอะไรต่างๆเยอะแยะนี่ก็เป็นตู้น้ำ น้ำเปล่าหยิบได้นะแต่ห้ามเอากลับบ้านก็มีซาลาปี้อะไรต่างๆนี่ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเรื่องของ นะครับพวก ซาลาปงซาลาเปาอะไรก็มีพวก ย่าง เอาไปย่างนะในตรงนี้ตู้ซาลาเปา แต่เดินมาแล้วปรากฏว่ามันมี station ใหม่ขึ้นมานะครับ station ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารยำนะอันนี้เป็น อันนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ดูไม่ค่อยโดนใจ นี่เป็นพวกลาบน้ำตก พวกนั้นจะดูแล้ว ยำเนี่ยคนรอกันเยอะมากนะครับก็เลยลองเข้าไปดูตรงยำดู นะครับนี่ มีแซลมอน มี กุ้งมีปลาหมึก นะครับ ผมก็กะว่าจะสั่ง1จานรวม3อย่าง นะครับ1จานรวม3อย่างนี้เด็กก็ทำอยู่ นะครับ ผมกินแล้วรู้สึกเหมือนเป็นพร่านะไม่ได้ยำ ลักษณะน่าจะเป็นพร่านะครับพร่าแล้วก็ฝีมือคล้ายๆกับ การปรุงของคน อาจจะเป็นคล้ายๆกับคนอีสานหรือว่า สูตรคนอีสานนะออกเป็นเค็มกับเปรี้ยว นะครับไม่มีหวานถ้าเป็นของภาคกลางมันจะมีปนหวานเข้าไปหน่อยนะครับพวก ผ้าหรือพวกยำอะไรพวกนี้นะครับผม อันนี้ก็จะออกเค็มกับเปรี้ยวแค่นั้นเอง นี่ครับ ก็ดูสดน่ากิน นะครับ แซลมอนเป็นชิ้นยาวๆเลยนะ ดูเป็นชิ้นยาวๆน่ากินมาก อันนี้ก็ปลาหมึกก็น่ากิน นะครับ นะครับน่าจะพวกปลาหมึกหอมพวกนั้นนะครับแล้วก็พวก ขาไก่ไม่กินนะฮะขาไก่เคยฟังข่าวอะไรต่างๆแล้วไม่ เมื่อก่อนมันมีข่าวนะฮะ นะครับ ไม่พูดละกันเพราะว่าเดี๋ยว ใครชอบกินขาไก่แล้วจะกินไม่ลง นะครับเราก็ไม่พูดนะครับ ก็เลยผมไม่กิน นะผมพวกขาไก่นี่ผมไม่กินเมื่อก่อนมันเคยมีข่าวอยู่ นะครับนี่ก็ นะรอรอรอนะครับเพราะว่า ก่อนหน้ามีคนคนหนึ่ง นะครับนี่เขาก็คุก แต่พนักงานเขาก็คุก นะ คุก นี่เขาก็แบ่งเป็น2จานนะครับ แบ่งเป็น2จาน เดี๋ยวผมก็ชี้ละเอาปลาหมึก เอากุ้งแล้วก็แซลมอนในใจคิดว่า เขาจะให้มารวมเป็น1จาน3อย่าง นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเด็ก ให้มาอย่างละ3อย่างละจานเลยนี่ผมก็ถ่ายมองไปรอบๆนี่เป็นพวกเครื่องยำต่างๆพวกของแต่ผมว่าน่าจะเป็นผ้านะน่าจะเป็นผ้าแล้วนะคล้ายๆผ้าแต่ไม่ได้ยำเนี่ย นี่เขาก็ทำเลยคลุกเครื่องแซลมอน นะครับ แต่ผมลองกินดูแล้วรสชาติไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับบางคนอาจจะชอบนะแต่ผมกินแล้วไม่ค่อยชอบ รสชาติไม่ค่อยชอบ นะครับ ชอบบางรายการอื่น อย่างพวกน้ำซุปน้ำแกงที่เขาต้มเนี่ยโอเคเนี่ย เขาก็ใส่มา3จานเลยผมก็งงตาเหลือกเอามาแล้วเว้ย3จานแต่กินหมดนะในที่สุดก็กินหมด ก็ อร่อยใช้ได้พอกินได้นะเนี่ยแซลมอนนะผมก็ ถ่ายภาพนิ่งให้ดูนะครับ
ใหม่นะครับ station ใหม่
ก็ทำต่อนี่น้องเขาก็ลวกต่อครับ
นี่ ลวก
ลวกแล้วคลุกต่อ
ปลาหมึกแล้ว
นะครับ คลุกต่อก็เป็นกุ้ง สดไหมฮะ หอมนี่สดหมดอย่างที่บอกบางที ไอ้การทำพวกยำพวกกุ้งผ้าเนี่ยเราแล้วแต่คนชอบ
นี่เป็น อ๋อนี่ก็เรียกผ้าเนาะ
อันนี้ก็คงทำแบบสูตรกลางๆนะครับเราก็
น่าจะผ้า
อาจจะชอบสูตรเข้มข้นกว่านี้หวานนิด
ไม่น่าใช่ยำ
เค็มอีกหน่อยประมาณ
น่าจะเรียกว่าเป็นผ้า
อันนี้ก็ทำกลางๆเพื่อที่จะให้ นะแขกทั่วไปได้เนี่ยเป็นผ้ากุ้งก็ดูน่ากินนะ จะให้แขกทั่วไปได้ไอจานนี่สังเกตว่าเป็นฮอตพอตนะฮอตพอตเทเลอร์ไปแล้วผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขาอาจจะเป็น เจ้าของร่วมกันหรือเปล่าหรือเขาไปซื้อของเก่ามาเราก็ไม่รู้นะ ซึ่งจะได้ราคาถูกเนี่ยเป็นจานฮอตพอตบุฟเฟ่ต์นะนี่ก็เป็นเยอะมา ก็กินได้นะพอกินได้รสชาติพอใช้ได้อยู่นี่เป็นแตงโม นะแตงโมเป็นผลไม้ชอบมากนะเป็นแตงโมทรายนะ
เด็กนะครับ เขาบอกว่า คนละครึ่งเนี่ยไปรับคูปองแล้วก็เดี๋ยว ตอนเก็บเงินก็เหมือนกันฮะก็เอาเงินก็เอาคูปองแทนเงินไปเลย ลองเดินมา
นี่ยังกับได้โตแล้ว
นี่ก็ทำคูปองนั้นอยู่ ก็ดีสะดวกกว่า น้องคนละครึ่งสแกนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะคะกี่เครื่องคะ
เอาเลย เห็นบอกจะตั้งตั้งแต่4 โมง
4 โมงทำคูปองเพิ่งเสร็จ5 โมง
<laughs> ผมก็นั่งรอดูอยู่ แล้วก็เหมือนเดิมใช่ไหมการนี้ก็คืออันนี้ก็คือเงินสดที่เราจะไปจ่าย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ยุ่งยากเข้าไปข้างหน้า
ดีดีผมว่าสะดวกกว่า วางแผนที่ดีกว่า ไม่เหมือนในครั้งแรกปีสมัยลูกตู่อะ
อ่า
ช่วงนั้นมันแต่ละครั้งลำบากหน่อย
ใช่เพราะมันเสียเวลาด้วย
นี่ง่ายกว่า เดี๋ยวผมสแกนแล้วเดี๋ยวให้แฟนสแกนทีคนละเครื่อง
ได้
เรียบร้อย เขาเปลี่ยนระบบเดี๋ยวนี้คือเอา400แทนเงินสดเดี๋ยว ช่วงเสร็จแล้วก็จ่ายแต่นี่เอาเงินสดจ่ายแล้วก็เอาคูปองจ่ายเลย ระบบไม่เหมือนกับอาป๋าตอนนั้นที่เปิดใหม่ๆไม่ได้ใช้อย่างนี้คนเยอะนะ เดี๋ยวใช้บัตรง่ายๆเดี๋ยวเวลาใช้นี่เราก็ใช้ใบนี้จ่ายแทนเงินสด ของแฟนนะครับผมของผมใบหนึ่งของแฟนใบ ปลาหน้าปลาป่าเพิ่งออกนะครับ ไอติมทุเรียนของโปรดเลยนะครับ วันนี้ยังไม่ได้กินไอติมทุเรียนก็กินทุเรียนก่อน ไปบัตรอาป่านะครับ400คนละครึ่ง แล้วน้องใจนี่ คูปอง คนละครึ่งคนละครึ่ง นะ